สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Home Fan Page นะคะ กลับมาพบกับ Home Buyer Live แล้วก็มาพบกับหญิงกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราพามาอยู่แถวแถวถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะพามาเยี่ยมชมโครงการ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญปิ่นเกล้านะคะ ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมที่พัฒนาโดยบริษัทนาลาย Property นะคะสำหรับบริษัทนาลายเองค่ะ ก็เคยพัฒนาคอนโดมิเนียมมาหลายโครงการนะคะ แบรนด์ เดอะ พาร์คแลนด์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เดอะ พาร์คแลนด์ วงสว่าง เดอะ พาร์คแลนด์ ท่าพระนะคะสำหรับที่ตั้งของทำเลนะคะ อยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินค่ะ สถานีบางยี่ขันนะคะ ซึ่งตัวโครงการถือว่าทำเลนี่เป็นจุดเด่นมากๆเลย เพราะว่าตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินสถานีบางยี่ขันแค่ 20 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งที่ภาพที่เห็นอยู่บริเวณด้านหน้านี่ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือภาพของ สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีบางยี่ขันอย่างที่บอกไปนะคะ นี่ค่ะที่เรายืนอยู่ก็คือที่ตั้งของโครงการนะคะ ตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณ ปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 42 นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะใกล้กับบริเวณแยกปิ่นเกล้านะคะ ใกล้กับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าใกล้กับเมเจอร์ปิ่นเกล้าแล้วก็ใกล้กับ ถนนบรมราชชนนีนะคะ สามารถเดินทางเชื่อมต่อไปได้หลายเส้นทางเลยทีเดียว เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาไปชมรายละเอียดของโครงการ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญปิ่นเกล้าค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเดิมทีนาราย Property นี่นะคะเขาเป็นบริษัทที่พัฒนาคอนโดมิเนียมแบรนด์ เดอะ พาร์คแลนด์ ใช่ไหมคะ ซึ่งที่ผ่านมา เดอะ พาร์คแลนด์ หลายๆโครงการเนี่ยเขาจะเน้นห้องหน้ากว้าง แต่ว่าสำหรับโครงการนี้จะเป็นการพัฒนาห้องรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งจะมีฟังก์ชัน พิเศษเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวจะเป็นยังไง หลังจากนี้เราจะพาไปดูห้องตัวอย่างที่เป็นฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเข้ามานะคะคุณผู้ชม นี่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูโมเดลโครงการกันก่อนนะคะ ซึ่งที่เห็นอยู่ด้านหลังของหญิงนี้นะคะ เป็นโมเดลของโครงการ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญ-ปิ่นเกล้านะคะ คอนโดมิเนียมที่อยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าบางยี่ขันนะคะ อย่างที่เราเห็นในตัวโมเดลนี้เลย โครงการนี้นะคะเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ค่ะ เน้น Open Space ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ Facility จัดเต็มมาก Facility โครงการนี้ 3 ไร่ค่ะคุณผู้ชมที่เห็นเป็น Facility เฉพาะ Facility ส่วนกลางนะคะ 3 ไร่ พื้นที่ของโครงการทั้งหมดนะคะ 12 ไร่กว่านะคะ พัฒนาเป็น 1 อาคารค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นอาคารเดียวกันนะคะ แต่ว่ามี3 tower นะคะ 3 tower ก็คือ tower A B แล้วก็ C นะคะ รวม ที่อยู่อาศัยที่พักอาศัยนะคะ ก็ประมาณ 1,784 ยูนิตนะคะ นี่ค่ะ Tower A ก็จะมีประมาณ 542 ยูนิตนะคะ นี่จะเป็น Tower A นะคะ อยู่ด้านหน้าสุดเลย ถัดไปค่ะ จะเป็น Tower B นะคะมีอยู่ 559 ยูนิตนะคะ แล้วก็ Tower C สุดท้ายค่ะ มีอยู่ 683 ยูนิต ณ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้โครงการเขาเปิด Pre-sale ไปแล้ว 1 รอบนะคะ ก็คือตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยเปิดขายตึก B นะคะ ก็คือตึกบริเวณตรงกลางนี้นะคะ ซึ่งมียอดขายไปแล้ว 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนี่นะคะ นี้เปิดขายไปแล้ว แล้วก็เปิดขายบางส่วนของตึก C ค่ะ บริเวณชั้นประมาณสัก 10 ชั้นได้ของตึก C นะคะ ซึ่งเปิดอยู่ตอนนี้ ส่วน วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ 26 มีนาคมนะคะ เขาจะเปิดขายตึก C ทั้งหมดที่เหลือนะคะสำหรับใครอยากได้ที่ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญ-ปิ่นเกล้าตึก C ที่จะเป็นตึกที่อยู่ เรียกได้ว่าอยู่ใกล้แม่น้ำที่สุดนะคะ ก็สามารถมา ซื้อได้ในงานวัน Grand Opening นะ ซึ่งเขาจะเปิดหมดทุกชั้นเลยนะคะ สำหรับ Facility ของโครงการนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนพื้นที่ co-working space นะคะ เป็นเหมือน Sky Lounge ที่สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เห็นตึกเห็นสะพานพระราม 8 ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวิวที่สวยงามนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ Facility ของโครงการมีอะไรบ้างมีเยอะเลยค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำอันนี้เป็นสระว่ายน้ำขนาด สระโอลิมปิกนะคะ ยาวประมาณ 50 เมตรได้ สามารถว่ายออกกำลังกายได้สบายมากค่ะ มีซาวน่า มีสนามเด็กเล่นนะคะ มี jogging track มี social club มี mini theater นะคะ เป็นห้องดูหนังเล็กๆนะคะ แล้วก็มี co-working space ที่บอกไปนะคะ มีห้องประชุม แล้วก็มีสวนพื้นที่สวนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าค่ะคุณผู้ชมติดกับถนนนะคะ บริเวณด้านหน้าของตึก A ค่ะ ก็จะมีพื้นที่เป็นร้านค้าประมาณสัก 4 ช็อปนะคะ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นมีหนึ่งในนั้นก็จะมี 7-Eleven นะคะ โอเคนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราดูภาพรวมโครงการกันไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูห้องตัวอย่างนะคะสำหรับโครงการนะคะสำหรับ เดอะพาร์คแลนด์จรัญปิ่นเกล้านะคะ มีห้องให้เลือกประมาณ 3 type หลักๆนะคะ ก็คือห้องสตูดิโอค่ะ เริ่มต้นที่ 24 ตารางเมตรนะคะ 1 ห้องนอน 30 ไปจนถึง 45 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ 2 ห้องนอนนะคะ 45 ไปจนถึงประมาณสัก 75 ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีห้องตัวอย่างให้ดู 3 แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีแบบไหนกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ เป็นห้องแรกที่เราจะพามาชมนะคะคุณผู้ชมที่เห็นด้านหน้าอยู่นะคะจะเป็น layout ห้องแบบ 30 ตารางเมตรนะคะ เป็น 1 ห้องนอนนะคะ นี่ตามเข้ามาเลยดีกว่าว่าภายในห้องนี้ได้อะไรกันบ้าง โครงการขายห้องแบบเป็น fully fitted นะคะ ให้เฟอร์นิเจอร์บางชิ้นนะคะ อะไรได้บ้างสำหรับห้องนี้ ห้องนี้จะได้แอร์2ตัวนะคะ แล้วก็ชุดเคาน์เตอร์ครัวอันนี้ได้นะคะ อันนี้จะเป็น top หินสังเคราะห์ค่ะคุณผู้ชม สีขาวๆนะคะ สบายตาแบบนี้ แล้วเหมือนเขาทำขอบขึ้นมาให้ด้วยนะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ เพื่อกันน้ำซึมน้ำ เวลาเราล้างจานอะไรเงี้ย มันจะทำให้มันไม่ผุไม่พังไปนะคะ บริเวณด้านหลังอันนี้จะเป็น เมลานีน นี่อันนี้ทำความสะอาดง่ายนะคะ เวลาเราทำอาหาร ชุดครัวตรงนี้ก็ได้เตาไฟฟ้าด้วยค่ะ ได้ที่ดูดควันด้วย ที่เก็บของนะคะ อันนี้จะเป็นระบบ soft close ค่ะ นี่ปิดแบบไม่มีเสียงนะคะฟึบนี่ดูดเข้าไปนี่ค่ะ ได้หมดเลย แล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่เก็บของค่ะ นี่ค่ะ เก็บได้หมดเลยนะคะ เป็นชั้น วาง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้หมดเลยนะคะสำหรับชุดครัว แล้วก็ห้องนี้นะคะจะมีความสูงจากพื้นจรดเพดานประมาณ 2.5 เมตรนะคะ ได้ความโล่งโปร่ง ก็บริเวณห้องนั่งเล่นก็จะเชื่อมต่อกับ ระเบียงนะคะ เข้ามาจะเจอตรงครัวก่อน แล้วก็จะเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนอนก็จะอยู่ฝั่ง ด้านหลังห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะคะ นี่ ระเบียงอันนี้จะมีประตูเป็น double lock ค่ะ ล็อกฝั่งนี้นะคะ กับตรงนี้นี่ค่ะ double lock ไว้ อันนี้ไม่เปิด นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะคะสำหรับห้อง 30 ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชม ระเบียงถือว่าก็ ขนาดพอดีพอดีนะคะ สามารถ จัดเป็นพื้นที่นั่งเล่น หรือว่าเป็นพื้นที่สวนสีเขียวภายในห้องพักได้นะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องนอนกันก่อนดีกว่า ห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็จะอยู่บริเวณเหมือนจะอยู่ด้านหลังห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์อันนี้กั้นไว้ค่ะ เป็น2ตอนนะคะ นี่ค่ะ นี่กั้นไว้ค่ะ ระหว่างห้อง นอนกับห้องนั่งเล่น นี่ค่ะ ห้องนอนให้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เขาเลือกวางเตียงไปชิดกับริมฝั่งหน้าต่างตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เดินสบายๆตรงบริเวณนั้น เราก็ขยับเตียงมาฝั่งนี้ได้นะคะ แต่ตรงนี้ก็อาจจะแคบไปนิดนึง ถ้าสมมติว่า ทำชั้นวางของหรืออะไรตรงนี้ก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดูห้องนอนมุมกว้างๆอีกทีนะ อันนี้สำหรับห้องนอนนะคะ เดอะพาร์คแลนด์จรัญปิ่นเกล้าค่ะคุณผู้ชม นี่อันนี้เป็นห้องในส่วนของ built-in ตู้เสื้อผ้าอันนี้ได้ด้วยนะคะพาร์คแลนด์เขา ให้ความสำคัญกับตู้เสื้อผ้า เขาบอกว่าเขาดีไซน์ให้ตู้ขนาดใหญ่ มีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หน้าบานเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นกระจก แล้วก็เก็บเสื้อผ้าได้ ข้างบนวางของได้ค่ะ นี่ ฟึบวางได้ ข้างล่างก็ถ้าไม่แขวนเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ก็วางเป็นพวกกระปุกกระเป๋าอะไรได้ ข้างบนก็แขวนเสื้อผ้าไป นี่ค่ะ เป็น ประตูบานสไลด์แบบนี้ โอเคสำหรับห้องนี้นะคะ 30 ตารางเมตร ก็ไม่ใช่ห้องที่ขนาดที่เล็กที่สุดหรือเริ่มต้นนะ แต่เป็นห้องที่มีจำนวนยูนิตเยอะที่สุดก็ประมาณสัก 30-35 ตารางเมตรที่มีเยอะที่สุดนะคะสำหรับที่นี่ ต่อไปมาดูในส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวหญิงยังไม่เข้าไป แต่หญิงจะให้ดูก่อนว่าในห้องน้ำนี้ค่ะ เขาให้ทุกอย่างที่เห็นในห้องน้ำนี้เลย สุขภัณฑ์ แบรนด์ American Standard นะคะ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีที่เก็บของให้ด้วยข้างหลัง เอ้ย ข้างล่างค่ะ โทษที นี่ อันนี้นะคะ เก็บของด้านล่าง ช่องเก็บของ นี่ค่ะ เก็บได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อาจจะมืดๆนิดนึง โอเค โถสุขภัณฑ์นะคะ แบรนด์ American Standard แล้วก็มีกระจกกั้นอาบน้ำให้ค่ะ เป็นกระจกนิรภัยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้ติดมาให้ด้วยนะ นี่หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็กระเบื้องเป็นกระเบื้อง 60 คูณ 60 นะคะ นี่กระเบื้องบานใหญ่ เอ้ยกระเบื้องแผ่นใหญ่ค่ะ ทั้งผนังแล้วก็พื้น เป็นกระเบื้องขนาดใหญ่ทั้งสองจุดเลย นี่ค่ะ ห้องน้ำได้แบบที่เห็นในห้องตัวอย่างนะคะ สำหรับห้องนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสัก 2.6 ล้านนะคะ ราคาเริ่มต้น 30 ตารางเมตร เดอะพาร์คแลนด์จรัญปิ่นเกล้า ต่อไปค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของฟังก์ชันห้องที่พาร์คแลนด์เขานำเสนอว่าเป็นห้องฟังก์ชันพิเศษที่เขาพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยแบบใหม่ที่เน้นเหมือนเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นในห้องนี้นะคะก็คือห้อง 34.50 ตารางเมตรเป็น1ห้องนอนที่มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา จะเป็นฟังก์ชันอะไรนั้นเดี๋ยวตามเข้ามาดูข้างในนะคุณผู้ชมนี่ค่ะลักษณะห้องก็จะเหมือนคล้ายๆกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราเข้าไปชมนะคะตรงเข้ามาก็จะเจอกับบริเวณห้องครัวตรงบริเวณนี้นะคะซ้ายมือเคาน์เตอร์ครัวได้แบบที่เห็นเลย นี่ ค่ะ ส่วน เคาน์เตอร์ครัวได้แบบที่เห็นเหมือนห้องเมื่อสักครู่นี้นะคะฟังก์ชันเหมือนกันเลยนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของห้องที่เป็นฟังก์ชันที่มันเพิ่มขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นห้องคล้ายๆสำหรับหลายๆโครงการเขาจะเรียกเป็น one bed plus แต่ว่าอันนี้ไม่ถึงกับ one bed นะเพราะมันเป็นห้องขนาดเล็กตรงนี้จะมีพื้นที่ประมาณสัก4 ตารางเมตรเท่านั้นเองค่ะ สามารถทำเป็นห้องเหมือนห้องนั่งเล่นพักผ่อนหรือว่าห้องทำงานได้นะซึ่งมันจะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาภายในห้องขนาด34 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็จะอยู่ติดริมระเบียง โทษค่ะริม หน้าต่างแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะอยู่ติดหน้าต่างซึ่งหน้าต่างอันนี้เขาเปิดได้ทั้งซ้ายขวานะคะเพื่อเขาออกแบบให้คำนึงถึงเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยมันจะทำความสะอาดง่ายเปิดซ้าย เปิดผลักออกไปฝั่งนี้แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เปิดมาฝั่งนี้ก็ทำความสะอาดได้ ต่อไปนะคะเดี๋ยว ไปดูในส่วนของห้อง นอนกันต่อ สำหรับห้องนอนก็จะพื้นที่ใกล้เคียงกับห้องขนาด30 ตารางเมตรเมื่อสักครู่นี้นะคะ รู้สึกว่าเดอะพาร์คแลนด์นี้เขาทำห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมดูว่าพอเข้ามาแล้วรู้สึกมันมี space นะคะไม่อึดอัดมีพื้นที่รอบๆเตียงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนี่ถ้าเราเดินมาตรงนี้แต่ตรงฝั่งนี้จะแคบไปนิดนึงนะคะระหว่างวางเตียงตรงหน้าเตียงแต่ว่าข้างๆเตียงเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้นี่สามารถยืนได้สบายๆแล้วก็ห้องนอนจะอยู่ติดริมระเบียงนะคะสำหรับห้องพื้นที่ 34.75 ตารางเมตรนะห้องนี้ โอเค ส่วนตู้เสื้อผ้าก็เหมือนกับห้องเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับห้องนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.01 ล้าน ก็ประมาณ 3 ล้านนิดๆ3 ล้าน 1 หมื่นบาท ราคาเริ่มต้น พื้น ห้องได้เป็นลามิเนตนะคะ ลามิเนตหนา 8 มิลค่ะคุณผู้ชม ส่วนสเปคอื่นๆในห้องนี้นะคะ อย่างผนังเนี่ยจริงๆเขาจะให้เป็นฉาบเรียบทาสีนะคะ ในห้องนี้เขาจะตกแต่งให้เราเห็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็สไตล์การตกแต่งให้ดูภาพรวมออกมาน่าอยู่น่าอยู่นะ แต่จริงๆเขาไม่ได้ให้หมดทั้งห้องนะคะ ให้เฟอร์นิเจอร์แค่บางส่วนอย่างที่หญิงบอกไปก็คือได้เคาน์เตอร์ครัว ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำนะ อ๋อแล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้เมื่อกี้เราลืมบอกไป ว่าตรงนี้จะมีเหมือนเป็นฟังก์ชันที่เหมือนโครงการเขาออกแบบมาไว้ให้ค่ะ นี่ซึ่งจริงๆห้องที่ได้ standard นะคะ จะไม่มีประตูปิดตรงนี้ จะไม่มีหน้าบานตรงนี้ จะมีให้แค่เป็นเจาะช่องเข้าไป ชั้นตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ จะได้เป็นช่องลึกเข้าไปตรงข้างใน แล้วก็ต่อท่อระบบของเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อย ถ้าเกิดอันนี้คือเขาทำเป็นชั้นแล้วก็ทำประตูปิดเพื่อให้ดูเป็นไอเดียค่ะคุณผู้ชม ก็คือสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในห้องเป็นที่เก็บของอะไรได้ตรงบริเวณนี้ ส่วนห้องน้ำนะคะก็เหมือนกับห้องเมื่อสักครู่นี้เลย ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ได้สุขภัณฑ์แบรนด์ American Standard โถสุขภัณฑ์ครบ แล้วก็ shower box สำหรับในห้องน้ำตรงนี้นะคะ ได้เหมือนกันเลย นี่ค่ะ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะสำหรับ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญปิ่นเกล้านะคะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาดูไลฟ์ของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์กันสดๆนะคะ อยู่ที่โครงการ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญปิ่นเกล้านะคะคอนโดมิเนียมโครงการใหม่ล่าสุดนะคะ ติดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีบางยี่ขันค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมในย่านนี้นะคะ ก็ลองเข้ามาดูห้องตัวอย่าง หรือว่ามาชมโครงการกันได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เขา เปิดให้จองกันในบางตึกบางชั้นแล้ว
ห้องนี้กี่ตารางเมตรครับ
ห้องนี้อ๋อ34.50 ตารางเมตรนะคะ เมื่อสักครู่ที่บอกผิดไปเป็น 34.75 อันนี้ 34.50 ค่ะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูห้องแบบสองห้องนอนซึ่งอยู่ข้างบนของสำนักงานขายตามมาเลยค่ะ ที่นี่นะคะจุดเด่นก็คืออยู่ใกล้รถไฟฟ้า ติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าให้ facility ที่จัดเต็มนะคะ ทั้งสระว่ายน้ำสวนส่วนกลาง แล้วก็พื้นที่ co-working space หลาย ๆ อย่าง โครงการเขาให้มากกว่าโครงการอื่นๆด้วยที่ว่าโครงการเขามีขนาดใหญ่พื้นที่เยอะนะคะ ก็เลยให้ส่วนกลางรวม ๆ ได้ประมาณสัก 3 ไร่เลยทีเดียว นี่เดี๋ยวเราก่อนจะมาดูห้อง สองห้องนอน เดี๋ยวเราจะไปดูสเปค ห้อง ประตูห้องค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปดูห้องตัวอย่าง2ห้องไปแล้วมันไม่มีประตูใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขามีประตูตัวอย่างให้ดูนะคะว่า หน้าตาประตูห้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนี่ มี ลูกบิดจับเป็นอย่างนี้นะคะเป็นลักษณะเขาควายแบบนี้ แล้วก็ประตูนี้สูงประมาณ 2.4 เมตรได้ ซึ่งสูงกว่า standard นะคะแล้วก็บานใหญ่ด้วย ส่วนบริเวณด้านซ้ายมือที่เห็นนะคะก็จะเป็นประตูห้องนอนนะคะภายในห้อง จริงๆเลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนั้น
มีท่านผู้ชมถามมานะครับ ว่าตึกบีเต็มหรือยังครับ
ตึก B ตอนนี้เปิดขายไปแล้วนะคะขายไปได้สักประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแสดงว่ายังมีห้องเหลือขายอยู่สักประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชมสำหรับตึก B นะคะราคาก็ประมาณ 90,000 80,000 ก็ยังมีค่ะแต่เฉลี่ยก็ประมาณ 90,000 บาทต่อตารางเมตรนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในห้อง two bedroom นี่ 47 ตารางเมตรค่ะห้องนี้ เข้ามานะคะ ตรงกลางก็จะเป็นบริเวณเหมือนเป็นพื้นที่ Open Space นะคะระหว่างห้องนั่งเล่นกับตรงนี้จะใช้เป็นมุมรับประทานอาหารก็ได้นะคะหรือว่าจะจัดเป็นมุม สบายๆที่เราสามารถอาจจะทำเป็น built-in มุมรับแขกอะไรก็ตรงนี้ก็ได้ทำได้เพิ่มนะคะซึ่งถัดมาตรงบริเวณนี้มันจะเป็นมุมครัวค่ะ มุมครัวโครงการเขาไม่ได้ให้อันนี้นะคะไอ กระจกบานสไลด์อันนี้โครงการไม่ได้ให้ซึ่งถ้าเป็นห้อง standard จริงๆก็จะเป็นเหมือนพื้นที่เปิดโล่งมาแล้วก็จะมาเจอกับครัวตรงบริเวณนี้ซึ่งจะได้ครัวที่มีลักษณะขนาดเป็นครัวรูปตัว I แล้วก็ขนาดใหญ่กว่าเมื่อครัว2ห้องแรกที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ได้ชุดครัวแบบครบนะคะเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันแล้วก็ ชั้นเก็บของเนี่ยค่ะได้ครบทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำฟังก์ชันพิเศษเพิ่มตรงนี้นะคะทำเป็นกระจกบานสไลด์ เพื่อทำให้มันเป็นเหมือนครัวแยกส่วนนี้ก็สามารถทำได้อันนี้โครงการเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับห้องนี้นะคะจะได้แอร์เพิ่มมา1ตัวนะคะก็จะกลายเป็น3ตัวค่ะคุณผู้ชมก็จะได้ในห้องนั่งเล่น1ตัวแล้วก็ห้องนอนอีก2ห้อง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนที่2ฝั่งนี้กันก่อนเลยดีกว่า นี่ค่ะห้องนอนที่2ก็ขนาดกระทัดรัดนะคะสำหรับ ให้คุณลูกอยู่ก็ได้สบายๆเดี๋ยวเราจะลองไปยืนดูนะว่ามันเล็กน้อยแค่ไหนอยู่ได้ค่ะไม่อึดอัดนี่ค่ะจะเป็นเตียงขนาด3ฟุตเล็กๆตรงนี้นะคะนอนได้สำหรับขนาด สำหรับห้องนอนห้องที่2ของห้อง two bedroom นะคะ47ตารางเมตร และนี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะอันนี้ built in มาให้แล้วเรียบร้อย ตู้เสื้อผ้าแบบสไลด์เปิดปิดซ้ายขวานะคะ โอเค นี่ค่ะสำหรับห้องนั่งเล่นค่ะก็จะเชื่อมต่อกับระเบียงค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะนี่ สามารถเปิดเทควิวด้านนอกได้นะคะพื้นที่ระเบียงตรงบริเวณนี้เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นค่ะ โอเคต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะห้องนอนที่1สำหรับห้อง2ห้องนอน47ตารางเมตรนะคะห้องนี้ก็จะได้ห้องนอนที่มีสเปซเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะตรงบริเวณ ตู้เสื้อผ้าค่ะมันจะเหมือนเป็น walk-in closet เล็กๆตรงบริเวณนี้นะคะสามารถเดินเข้ามาได้นะคะนี่ค่ะเข้ามาเลือกเสื้อผ้าแล้วก็เก็บของอะไรตรงนี้ได้สะดวกกว่าเมื่อ2ห้องที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เขาจะทำตู้เสื้อผ้าที่โปร่งนะคะแล้วก็ มีพื้นที่พอสมควรเลย โอเคเดี๋ยวเราให้ดูเฉพาะตู้เสื้อผ้า โดยที่ไม่มีหญิงอยู่ข้างในนะ ถ้าเทียบกับทำเลนะคะ โครงการ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญปิ่นเกล้าถือว่าอยู่ในทำเลที่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีบางยี่ขันที่สุดแล้วก็มีราคาขายถ้าเทียบกันต่อตารางเมตรแล้วก็สิ่งที่ให้ในโครงการนะคะรวมถึง Facility โดยรวมของโครงการสเปควัสดุที่ให้นะคะก็ถือว่ามีความคุ้มค่า มากกว่าหลายๆโครงการบริเวณนี้นะเพราะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสัก 80,000 นิดๆก็ยังมีนะคะต่อตารางเมตรส่วนโครงการอื่นๆนะคะแถวนี้ก็ราคาเริ่มต้นบางโครงการไปที่ประมาณสักแสนนิดๆกันแล้วค่ะ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นห้องนอนใหญ่สำหรับห้อง2ห้องนอน47ตารางเมตรนะคะในโครงการ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญปิ่นเกล้านะคะสำหรับใครที่สนใจโครงการนะคะตอนนี้โครงการมีห้องโปรโมชั่นนะคะจัด ราคาที่เริ่มต้นไม่ถึง2ล้านค่ะนั่นก็คือห้องสตูดิโอนะคะ24ตารางเมตรนะคะราคาเริ่มต้น 1.94 ล้านบาทนะคะก็ไม่ถึง2ล้านค่ะต่อตารางเมตรเฉลี่ยสักประมาณ 80,000 นิดๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจโครงการ เดอะ พาร์คแลนด์ จรัญ-ปิ่นเกล้านะคะ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ 26 มีนาคมนี้นะคะ โครงการเขาจัด Grand Opening โดยจะเปิดขายตึก C ค่ะ ตึก C ก็คือจะเป็นตึกที่อยู่บริเวณด้านหลังสุดนะคะ อย่างที่เราพาดูโมเดลเมื่อสักครู่นี้นะคะ มี Facility มีสระว่ายน้ำ มี Jogging Track นะคะ รวมๆกันอยู่ตรงบริเวณนั้น แล้วก็จะมีเหมือนเป็นสกายเลาส์บนดาดฟ้านะคะ บริเวณตึก C ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตึก C นะ เขาจะเปิดทุกชั้น ให้เข้ามาดูนะคะ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็มีห้องโปรโมชั่นราคาเริ่มต้น 1.94 ล้านบาทนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ดูไลฟ์ของเราแล้วเกิดสนใจก็มาดูห้องตัวอย่าง แล้วก็มาดูตัวโมเดล แล้วก็รายละเอียดโครงการกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ